ในขณะที่หลายพื้นที่นะคะยังคงประสบกับปัญหาอุทกภัยนะคะแต่ว่าในหลายพื้นที่เองก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว
อืมครับ ใช่ครับ
สิ่งที่ตามมาจากการที่น้ำท่วมไปเนี่ยนะคะก็คือเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับ โอ้ เยอะมากนะ <chuckles>
รถจักรยานยนต์รถยนต์นะคะได้รับความเสียหายค่ะและแน่นอนนะคะหน่วยงานที่มีบทบาทในการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนก็คือ
ครับ ครับ ไปช่วยเหลือตรงนี้
น้องๆอาชีวะนะคะกับศูนย์
โอ้โฮ
Fix It Center
ถือว่าได้ทำงาน แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์จริง
อืม
ๆนะ
ใช่เหมือนเป็นจิตอาสาแล้วก็ใช้วิชาเรียนที่ได้เนี่ยนะมาฝึกฝนตรงนี้นั่นแหละค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเปิดตัวแอปพลิเคชันค่ะช่างอาชีวะนำทีมช่างพันอาอาชีวะจิตอาสานะคะจากหนึ่งร้อยศูนย์ Fix It Center ค่ะทั่วไทยออกให้บริการซ่อมถึงบ้านฟรีค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะนางสาวตรีนุชเทียนทองค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนะคะเปิดใช้แอปพลิเคชันช่างอาชีวะช่างพันอาอาชีวะซ่อมทั่วไทยค่ะภายใต้กิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือว่า Fix It Center นั่นเองค่ะ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์นะคะโอสถธนากรค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีดรสุเทพแก่งสันเทียนะคะเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาพลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรปทุมธานีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารครูนักเรียนนักศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองนะคะกล่าวว่าการใช้งานแอปพลิเคชันช่างอาชีวะนะคะโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วก็อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่จึงจัดให้มีการดำเนินงานค่ะในการที่จะเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือว่า Fix It Center แบบถาวรซึ่งก็ได้รับการตอบรับนะคะแล้วก็เสียงชื่นชมค่ะจากพี่น้องประชาชนหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่วงการอาชีวศึกษาแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอย่างมากค่ะซึ่งตนเองเนี่ยก็เห็นว่าเห็นถึงความสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาให้บริการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จึงได้มอบให้ทางสอสนะคะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันค่ะชื่อแอปว่าช่างอาชีวะนะคะสำหรับการให้บริการศูนย์ Fix It Center แบบถาวรจำนวนหนึ่งร้อยศูนย์ทั่วประเทศค่ะซึ่งก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนแล้วก็จะยกระดับมาตรฐานการให้บริการ เพื่อให้ประชาชนค่ะสามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วลดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยที่ไม่ต้องนำเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์นะคะที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ยมาที่ศูนย์บริการอีกทั้งยังสอดคล้องกับสภาพสังคมแล้วก็วิถีชีวิตยุคใหม่แบบ New Normal ด้วยสร้างความมั่นใจการใช้บริการช่างอาชีวะค่ะแล้วก็ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสร้างความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียนที่ใช้ทักษะการลงมือปฏิบัติช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ